สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมา test กำลังงานกันดูนะครับ คลาส D เป็นตัว 2000S นะครับเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้จะใช้ชุดจ่ายไฟที่เป็นแบบ switching นะครับอันนี้ตัวนี้เป็น switching full bridge นะครับ ไฟ 120 0 120 นะครับ dummy load 8 โอห์มนะครับอันนี้ผมจะ test 8 โอห์มก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี้ ลูกขึ้นก่อนตัดก็อยู่ประมาณ76 โวลต์นะครับ ไฟตกลงเหลือ 100 โวลต์ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลาส D ตัว 2000S นะครับ ก็ 70 โวลต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ก็ลองคำนวณกันดูจะได้สักกี่วัตต์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ